เรามีดทำครัวนะครับที่เป็นอุปกรณ์สำคัญเป็นอย่างมากของเชฟในเรื่องโทริโกะมันนั้นช่วยให้การทำอาหารนั้นเป็นไปได้อย่างราบรื่นและสามารถใช้ในการต่อสู้ได้ดีอีกด้วยอีกทั้งยังมีรูปร่างที่สวยงามนะครับและมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปรวมไปถึงพวกมันนั่นเองนะครับทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันอีกด้วยใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปดูมีดทำครัวและดาบทั้งหมดในเรื่องโทริโกะกันครับ เอาล่ะครับสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เราได้เกริ่นไปข้างต้นเลยครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูมีดและดาบทั้งหมดในเรื่องโทริโกะกันครับว่าจะมีมีดเล่มไหนหรือดาบเล่มไหนหรือแม้แต่บางทีนั่นเองนะครับมันอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของมีดก็ตามเนี่ยเพราะมันนั้นปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องแบบไหนกันบ้างนะแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอเตือนเหมือนอย่างเคยแหละครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้จะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil เนื้อเรื่องในอนิเมะและมังงะเรื่องโทริโกะครับยอดคนเปิบพิสดารหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดน spoil นะครับก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปก่อนนะรวมไปถึงหากข้อมูลที่ทางเราได้รวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยครับเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราต้องมาดูที่มีดเล่มแรกกันก่อนเลยนะนั่นก็คือมีดดั้งเดิมของโคมัตสึครับรูปร่างของมันนั้นเหมือนมีดทำครัวทั่วไปในเนื้อเรื่องนั้นไม่ได้มีการบอกไว้นะครับว่ามันนั้นทำมาจากวัสดุอะไรแต่มันนั้นก็กลับเป็นมีดที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเมื่อหลายคนนั้นได้เห็นมีดเล่มนี้ของโคมัตสึนะครับก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันแหละครับว่าตัวมีดนั้นเป็นมีดที่ยอดเยี่ยมนะครับและมักจะสะดุดตาเชฟคนอื่นๆอยู่เสมอรวมไปถึงโคมัตสึนั้นก็ค่อนข้างหวงมีดเล่มนี้เป็นอย่างมากอีกด้วยโดยเขานั้นยอมแลกชีวิตของตัวเองเพื่อไม่ให้ใครเอามีดของเขาไปกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามแล้วครับมีดเล่มนี้ก็ได้หักลงในตอนที่โคมัตสึนั้นพยายามจะใช้มันในการหั่นลูกดอนโอ๊คครับนับได้ว่าเป็นราชาของลูกโอ๊คที่แข็งที่สุดมีดของโคมัตสึจึงได้หักลงไปนั่นเองครับและมันนั้นก็เป็นการหักที่ด้ามนะ
この包丁は決して高いものではないですけど。
มาถึงมีดเล่มต่อไปครับอย่างมีดเดเรอุสนะเป็นมีดของโคมัตสึอีกเช่นกันครับโดยเมื่อโคมัตสึนั้นได้ทำมีดเล่มเก่าของตัวเองหักไปเมลรุ่นที่2ครับจึงได้ทำมีดเดเรอุสนี้ขึ้นมาเป็นมีดเล่มใหม่ให้กับโคมัตสึครับโดยมีดเดเรอุสนั่นเองนะครับทำมาจากเขี้ยวของมังกรเดเรอุสเป็นสายพันธุ์ของราชามังกรนะครับที่ปกครอง area ที่1ของโลกกรูเม่มันนั้นจึงเป็นวัสดุที่แข็งแกร่งและถือว่าเป็นวัสดุชั้นเลิศในการนำมาตีเป็นมีดทำครัวกันเลยทีเดียวล่ะครับและด้วยความแข็งของมันนี่เองนะครับมันจึงทำให้ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถนำมันลับมันได้เมลรุ่นที่2นะครับจึงจำเป็นจะต้องใช้ปากกาดาวของเมลในการลับมีดนะครับเพื่อให้มันนั้นมีรูปร่างเป็นมีดนั่นเองเมื่อเมลรุ่นที่2ได้ทำการลับมีดเดเรอุสสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับมันก็ปรากฏออกมาเป็นมีดทำครัวที่มีความเท่เป็นอย่างมากและเมลรุ่นที่2นั้นก็ได้สลักลายเซ็นของเขาลงไปในมีดอีกด้วยครับมีดเล่มนี้นั้นมีอานุภาพที่ทรงพลังเป็นอย่างมากโคมัตสึนั้นได้นำมันมาหั่นวัตถุดิบโดยแทบไม่ต้องออกแรงแม้แต่น้อยกันเลยทีเดียวแหละครับแม้ว่าวัตถุดิบนั้นจะแข็งมากแค่ไหนก็จะต้องถูกผ่าออกเป็น2ท่อนอย่างง่ายดายนอกจากนั้นนะครับเพียงแค่โคมัตสึนั้นวาดมีดไปเพียงด้านหน้าเล็กน้อยนะครับก็จะเกิดเป็นการตัดที่รุนแรงเป็นอย่างมาก ดังที่เราจะได้เห็นในตอนที่โคมัตสึนั้นใช้ในการที่เขาอยู่ที่กรูเมพีระมิดนั่นเองนอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับกล่าวกันว่ามีดเล่มนี้นั้นยังสามารถผ่าภูเขาได้เป็นลูกๆอีกด้วยซึ่งก็นับได้ว่าเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งนะครับที่มีความเฉียบคมจนน่ากลัวและทรงพลังเป็นอันดับต้นๆของเรื่องโทริโกะแน่นอนล่ะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาต่อกันนะครับที่มีดของอิจิริวโดยที่มีดของอิจิริวนะครับเป็นลักษณะที่เป็นดาบขนาดมหึมาที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเมลรุ่นแรกครับซึ่งมันนั้นเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายและเป็นผลงานชิ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมลรุ่นแรกกันเลยทีเดียวมันนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์เดียวนะครับนั่นก็คือใช้ในการปรุงแอร์นั่นเองรูปร่างของมันนั้นเป็นมีดที่ค่อนข้างใหญ่มีลวดลายที่สวยงามแสดงถึงความประณีตในการทำอย่างสูงส่งนะเพียงแค่นำมันออกมานะครับก็จะแผ่ออร่าสีเหลืองที่งดงามมันนั้นนะครับมีความคมสุดๆกันเลยทีเดียวสามารถตัดอากาศและพื้นดินได้โดยที่ไม่ต้องออกแรงเลยล่ะครับอย่างไรก็ตามแล้วนะอิจิริวนะก็ไม่ได้เอามันออกมาใช้ให้เราได้เห็นบ่อยครั้งนักล่ะครับเพราะว่าเขานั้นได้เสียชีวิตไปก่อนนั่นเองแต่ถึงแบบนั้นเองนะครับมันก็เป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆในเรื่องโทริโกะล่ะครับ มาต่อกันเลยกับมีดเล่มต่อไปอย่างเบิร์นเนอร์ไนฟ์ครับมีดทำครัวของสตาร์จุนที่มันนั้นนะครับมีความยาวคล้ายๆกับดาบตัวมีดนั้นจะเคลือบไปด้วยไฟสีน้ำเงินของสตาร์จุนครับที่อย่างที่เราได้ทราบกันดีแล้วนะว่าไฟสีน้ำเงินนั้นมีความร้อนสูงที่สุดในบรรดาไฟสีต่างๆบนโลกสตาร์จุนนั้นใช้มีดเล่มนี้นะครับในการเตรียมวัตถุดิบที่พิเศษซึ่งเขานั่นเองนะครับจะได้ทำการหั่นและย่างวัตถุดิบได้พร้อมๆกันนั่นเองมีดเล่มนี้นะครับได้รับการพิสูจน์แล้วว่าค่อนข้างทรงพลังเป็นอย่างมากการกวัดแกว่งของมันนั่นเองนะครับทำให้เกิดคลื่นเปลวไฟสีน้ำเงินขนาดใหญ่ขึ้นมาแผดเผาสิ่งรอบข้างอย่างรวดเร็วด้วยความร้อนที่สูงเป็นอย่างมากและมันนั้นก็สามารถละลายท่ามีดและส้อมของโทริโกะได้ภายในพริบตาโดยในตลอดทั้งเรื่องนั่นเองครับเราจะได้เห็นสตาร์จุนพกมีดเล่มนี้ไว้กับตัวเขาตลอดแต่เขานั้นได้นำมันออกมาสู้อย่างจริงๆจังๆก็ตอนที่สู้กับโทริโกะเท่านั้นเองครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับนั่นก็คือมีดฟื้นฟูหรือมีดคืนชีพนั่นเองเป็นมีดพิเศษที่ใช้เทคนิคแห่งความมืดครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับมีดฟื้นฟูนั้นเป็นวิชานะที่ใครหลายๆคนในเรื่องนะก็สามารถใช้ได้โดยเมื่อใช้แล้วเนี่ยก็จะมีมีดนะครับที่ถูกปกคลุมไปด้วยสีดำและประกายสีม่วงอยู่บริเวณมีดครับความสามารถของมันก็คือจะเป็นมีดที่มีคุณสมบัติในการสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่เมื่อทำการฟันหรือแทงมีดเล่มนี้ลงไปในวัตถุดิบก็จะสามารถฟื้นหรือรักษาสิ่งนั้นให้กลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์ได้ครับส่วนใหญ่แล้วผู้ใช้มักจะใช้ในการรักษาบาดแผลหรือรักษาอาการบาดเจ็บนั่นเองอย่างไรก็ตามแล้ววิชามีดฟื้นฟูนั่นเองก็ได้ถูก IGO สั่งห้ามไม่ให้นำมันมาใช้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้วงจรของวัตถุดิบปั่นป่วนและพังลงไปได้นั่นเองแม้ว่ามันนั้นจะสามารถฟื้นฟูส่วนผสมได้นะครับแต่ก็ไม่สามารถชุบชีวิตให้กับมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆได้ในเนื้อเรื่องโทริโกะนั่นเองนะครับเราจะได้เห็นคนที่ใช้วิชานี้นั่นก็คือตัวของโอทาเกะที่แทงใส่โคมัตสึนั่นเองครับ มาต่อกันเลยนะครับนั่นก็คือมีดเดบะนันชากุหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามีดแกะสลักครับเป็นมีดที่มีลักษณะคล้ายๆกับพองสองท่อนที่มีตัวมีดนั้นอยู่ที่ปลายของพลองทั้งสองด้านอีกด้วยครับเจ้าของมีดนี้มีชื่อว่าวากอนครับเราจะได้เห็นเขาเอาออกมาโชว์ครั้งแรกเนี่ยในอีเวนต์ของการฝึกวิชาธรรมเนียมอาหารของพวกโทริโกะนั่นเองในเนื้อเรื่องนั้นไม่ได้มีการปรากฏออกมาให้เราเห็นนะครับว่ามันนั้นมีอานุภาพหรือความสามารถอย่างไร มีดอันถัดไปนะครับคือมีดเกียวคิซาซิมิครับเป็นมีดที่มีความคมสุดยอดมากและใช้ในการหั่นเนื้อปลารวมไปถึงเน้นไปในการหั่นนะครับเพื่อเตรียมเมนูซาชิมิเป็นสัดส่วนใหญ่นะมีดเล่มนี้นะครับเป็นหนึ่งในมีดหลายเล่มที่เมลรี่ที่2ได้ทำการลับคมให้กับมันโดยที่เธอนั้นจะใช้การเดียนเวสโตนนะครับในการลับคมให้กับมันนั่นเอง มีดอันถัดไปก็คือมีดของเมลรุ่นที่2ครับมีลักษณะเป็นมีดทำครัวที่มีส่วนหนึ่งนั้นโค้งงอนะครับมีลักษณะค่อนข้างเท่เป็นอย่างมากโดยเมลรุ่นที่2นั้นนะครับได้นำมันออกมาต่อสู้กับโทริโกะในตอนที่เธอนั้นเจอกับพวกโทริโกะเป็นครั้งแรกครับนับได้ว่าเป็นมีดที่มีความคมทีเดียวเลย มีดอีกเล่มหนึ่งที่เราจะต้องพูดถึงนั่นก็คือมีดซินเดอเรลล่าครับมีดเล่มนี้นั้นถือว่าเป็นสุดยอดมีดทำครัวศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งผู้เป็นเจ้าของดั้งเดิมของมันนั้นก็คือเทพเจ้าเชฟอย่างฟรอเซ่นั่นเองครับแต่ปัจจุบันนั้นอยู่ในการครอบครองของโจอานะมีดซินเดอเรลล่านั่นเองนะครับเป็นมีดที่มีสีชมพูจับทั้งด้ามและเปล่งประกายแวววาวที่ตัวมีดครับทำให้มันนั้นเป็นมีดที่มีความงดงามที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้เป็นมีดที่มีความประณีตในการประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นอย่างมากครับแต่ก็ไม่ได้มีการปรากฏข้อมูลออกมานะว่าใครนั้นเป็นคนทำมีดเล่มนี้ขึ้นมาในเนื้อเรื่องนั้นเราจะได้เห็นความสามารถของมันแหละครับที่เรียกได้ว่าทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อสามารถสร้างคลื่นขนาดยักษ์และตัดทำลายเมืองทั้งเมืองได้รวมไปถึงยังสามารถผ่าทะเลให้แหวกลงได้เพียงการเหวี่ยงเพียงแค่ครั้งเดียวและสามารถหั่นศัตรูด้วยท่าสะบั้นพันล้านชิ้นนะครับซึ่งเป็นท่าฟันอย่างรวดเร็วและรุนแรงเป็นอย่างมากนอกจากนี้แล้วก็ยังมีความสามารถพิเศษของมีดอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือการล้างสมองของสิ่งมีชีวิตต่างๆให้ทำตามคำสั่งของผู้ที่เป็นเจ้าของมีดเล่มนี้ได้อย่างสมบูรณ์ครับโดยการฝังแบคทีเรียชนิดพิเศษเข้าไปในบาดแผลซึ่งมันนั้นก็จะทำให้การรับรู้ของเป้าหมายนั้นเปลี่ยนไปมีดซินเดอเรลล่านั่นเองนะครับก็ยังมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรสชาติของอาหารหรือสิ่งที่มันฟันลงไปได้อีกด้วยนับว่าเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่มีความสามารถรอบด้านทั้งทรงพลังและในการทำลายล้างรวมไปถึงความสามารถในการควบคุมอีกด้วยครับ
その包丁は伝説の名包丁シンデレラ。
มีดเล่มต่อมาครับมีดทาคิซึบะครับเป็นมีดที่เซซึโนะนั้นถือครองอยู่ครับมีลักษณะเป็นหยักๆคล้ายๆสายฟ้านะเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งที่ค่อนข้างคมและทรงพลังที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้โดยที่ถ้าไม่เจอกับสถานการณ์คับขันจริงๆแล้วเนี่ยเซซึโนะนั้นก็จะไม่นำมันออกมาใช้ครับมีดเล่มนี้เหมาะกับเซซึโนะเป็นอย่างมากเลยครับเพราะมันนั้นสามารถใช้ในการประสานการโจมตีกับความสามารถแรงดันอากาศของเซซึโนะนะครับมันนั้นมีความแข็งแรงพอที่จะป้องกันการโจมตีของมีดซินเดอเรลล่าได้กันเลยทีเดียวความพิเศษของมีดเล่มนี้ก็คือมันนั้นสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปตามสถานการณ์ที่เซซึโนะต้องการได้ครับในเนื้อเรื่องเซซึโนะนั้นได้เปลี่ยนรูปร่างให้มันนั้นเป็นรูปร่างที่ดูทันสมัยมากขึ้นเพื่อให้เธอนั้นใช้มันในการฟาดฟันได้อย่างรุนแรงมากขึ้นและในเนื้อเรื่องนั้นก็ไม่ได้มีการปรากฏออกมานะครับว่ามันนั้นสามารถเปลี่ยนไปได้ทั้งหมดกี่รูปแบบ มีดอีกเล่มหนึ่งที่เราจะต้องพูดถึงคือมีดของจิโยะครับมันนั้นเป็นมีดทำครัวที่ค่อนข้างเท่และดูลึกลับเป็นอย่างมากอีกเล่มหนึ่งในเรื่องโทริโกะนะซึ่งจิโยะนั่นเองนะครับก็มีความเชี่ยวชาญในการใช้มีดของเธอเป็นอย่างมากดังที่เราจะได้เห็นจากการที่เธอนั้นสามารถใช้มันเฉือนเนื้อของศัตรูเป็นการเลาะเนื้อของศัตรูออกได้อย่างสมบูรณ์แบบและรวดเร็วจนถึงขั้นที่ทำให้ศัตรูนั้นไม่รู้ตัวเลยแหละครับว่าตัวเองนั้นโดนแล่เนื้อไปแล้วนับได้ว่าเป็นความสามารถของจิโยะด้วยนะฮะในการใช้มีดทำครัวของเธอที่น่ากลัวเป็นอย่างมากเลยแหละครับ มีดถัดไปครับมีดบันโนยาคุโตะนะครับเป็นมีดทำครัวที่ทรงพลังและมีลักษณะคล้ายๆกับดาบมันนั้นมีรูปร่างที่เท่และน่าเกรงขามเป็นอย่างมากครับมีลวดลายที่งดงามรวมไปถึงมันนั้นก็งดงามและแสดงให้เห็นถึงความประณีตของผู้สร้างเจ้าของมีดเล่มนี้ก็คือเชฟยูดา1มิลลิเมตรนั่นเองครับมีดบันโนยาคุโตะนั่นเองนะครับถูกหลอมขึ้นมาโดยเมลนั่นเองความสามารถของมีดเล่มนี้นั้นเราจะได้เห็นยูดาใช้มันในการฟันเป้าหมายอย่างรวดเร็วจนแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยล่ะครับ มีดถัดไปก็จะเป็นมีดของซาอุดนะมีดทำครัวของซาอุดนั้นไม่ได้มีการปรากฏชื่อและวัสดุที่ทำออกมาครับแต่ความสามารถพิเศษของมันก็คือซาอุดนั้นจะใช้ท่าที่มีชื่อว่าแซมซาแรคครับจะทำให้มีดของเขานั้นเองนะครับยืดยาวขึ้นเพื่อใช้ในการฟันหรือแทงศัตรูโดยที่ศัตรูนั้นไม่ทันรู้ตัวและเมื่อใครก็ตามนะครับที่โดนฟันเข้าด้วยท่านี้แล้วเนี่ยก็ถึงกับจะต้องเกิดรอยแผลที่จะฝังแน่นในองค์ประกอบทางพันธุกรรมของเป้าหมายทำให้รอยแผลที่ถูกฟันนั้นถูกส่งต่อไปชั่วลูกชั่วหลานของเป้าหมายกันเลยทีเดียวล่ะครับแต่อย่างไรก็ตามแล้วนั่นเองนะครับมีดของซาอุดนั้นก็มีด้วยกันถึง2เล่มที่เขานั้นใช้มันให้เราเห็นในศึกการแข่งขันกรูเม่เซอร์วิสครับ
こういうことを言うのです。
ต่อมานั้นก็จะเป็นดาบแนวของแมทหัวหน้าของกรูเมยากุซ่านั่นเองครับดาบของแมทนั้นมีความแข็งแกร่งและไม่หักง่ายๆโดยมันนั้นทำมาจากเขี้ยวของเลโอดากอนนะโดยในเนื้อเรื่องนั้นแมทได้ใช้ดาบเล่มนี้ในการต่อสู้กับพวกสมาคมนักล่าอาหารที่มีเกราะนะครับที่แข็งแกร่งสุดๆที่ทำมาจากกระดองของครัชเทอร์เทิลครับอย่างไรก็ตามแล้วนะเกราะนั้นก็ได้ถูกฟันจนแตกลงเพราะดาบของแมทนั้นทำมาจากวัสดุที่แข็งแกร่งกว่านั่นเองครับ
刀両断。
เอาละครับและทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือมีดและดาบในเรื่องโทริโกะนะครับที่ทางเรานั้นได้รวบรวมให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันมาอย่างไรก็ตามนะครับมันอาจจะมีมีดเล่มเล็กเล่มน้อยนะที่ไม่ได้มีการปรากฏข้อมูลออกมาให้เราได้รับฟังรับชมนะฮะซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าเชฟในเรื่องเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายและแต่ละคนนะก็ต้องมีมีดเป็นของตัวเองอยู่แน่นอนแล้วล่ะครับอย่างไรก็ตามเราก็เอามีดหลักๆนะครับที่ได้มีการปรากฏขึ้นมาในเนื้อเรื่องเนี่ยมารวบรวมให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะยังไงเนี่ยหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้อีกด้วยครับรวมถึงเพื่อนๆนั้นสามารถใส่แท็กเวลาเพิ่มเติมนะฮะเนื้อหาที่ทางเรานั้นได้ตกหล่นไปหรือผิดพลาดรวมไปถึงใส่แท็กเวลาให้กับพวกเราด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากแล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ